สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมาดูเขาควายกันค่ะ
เรามาดูเขาควายกันนะคะ นี่ เขาควายที่นี่ที่ไหนคะน้อง
ไม่รู้ค่ะ
ที่นี่ที่ไหนคะ
นี่เยอะกว่าดาบิน
มีเยอะเลยนะ
หัวเขา
สวัสดีค่ะก่อนลูก
สวัสดีค่ะ
มีแต่ร่างไงยัง
อยู่อนุบาลเหรอ
อยู่ป.1 แล้วค่ะ
อ๋อป.1 แล้ว
ป.1 แล้ว
ที่ว่าเด็กพร้อมนะก็อวบนะ
ใช่
ก็อุ้นมันไม่
ดูสิเห็นไหม
เราก็มี
เยอะเลยใช่ตรงนั้นก็มีด้านในก็มีนะด้านในก็มีเยอะเหมือนกันนะ
ไม้ทำอะไร ไม้ทำหนู ไม้พวกหัววัวมาตัด
ไม่ใช่ของวัวนี่คือควาย ควายน้ำไง ที่ตรงสะพานน่ะ
ทำไมอะไรมันเป็นอย่างนี้อ่ะ
อะไรนะ
มันถูกตัดแล้วอ่ะ
ใช่ค่ะ เยอะเลยเห็นไหมเยอะเลยนะ
มันมีลูกด้วย
มีแบบนี้ด้วยนะมีแบบสีขาวด้วยเนี่ย มีสีขาวด้วย
นี่อยู่ใน2,000
โอ้ มันเจ๋วว่ามันโตมากเลย
ก็เลือกค่ะ ก็ทำมาแล้วนะ ก็แก่มาเลย
อันนี้คืออะไร
อ๋อไม่จับลูก
จับได้
อ๋อมันเกสลักเลยด้วยเหรอคะ
จับได้ค่ะไม่เป็นไร อยู่บ้านกันเลยนะวันนี้
ใช่ค่ะ
กูรู้ว่ารอบกูบอกว่าเย็นอย่างไร
<laughs>
ต้องเด็ด กูยิงตายิง
นี่งอเลย
หยุดงานกันไล่วันเลย งานกัน วันรู้แล้ว
เยอะเลยไหมน้อง เยอะเลยเนาะ
น้อยเลยนี่ตอนนี้
นี่คือเยอะเลยใช่ไหม
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คือหัวเหมือนกันแต่ว่ามันไม่มีเขาใช่ไหม
ทำไม
หรือว่าเขามันหลุดแล้ว
เขารู้แล้ว
เขาหลุดแล้วใช่ ดูนี้สิอันนี้ยาวมากเลย ดูนี้
ไหนอ่ะ
นี่อันนี้ยาวมากอันนี้ยาวมาก ใช่
มดควันแล้ว
ก้อนนี้เห็นไหมเนี่ยงอด้านในเห็นไหม
ข้าว
มันเป็นนี่โอ
มันมีฟันด้วย
้ ใช่
มันก่อนออกไปก็ที่ก็จะเป็น
อะไรนะ
ด้านนี้ค่ะ
มันมีฟันไว้เคี้ยวหญ้าไงเดี๋ยวมาดูสิมา
ได้เนาะ จ้า
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะข้าวหอม
ได้ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
จ้า ดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
น่ารัก